ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้าให้แต่จับให้แต่ให้เข้าไปแล้วจะขายของแบบที่
อ่า ระวังหนีไปหลังร้านนะระวังหนีไปหลังร้านนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นะนะไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วไปตามตามจับได้เลยหลบหนี
นะครับนี่เจ้าเนี้ย เจ้านี้คือคนที่ นะครับ คนที่ มีข่าวดัง ๆ เมื่อก่อนเนี่ยเรื่อง ถ้าเกิดเราจำได้นะครับ ถ้าเกิดพวกเราจำได้นี่ข่าวนี้เลย ร้านค้าเนี่ยเปิดขายของจากพม่านะของเถื่อนไหม
ของเถื่อนครับ
ของเถื่อนว่ามันเนี่ยร้านเนี้ย
ของเถื่อนทั้งหมดเลยลักลอบนำเข้ามา
ของชำจากพม่า
พม่าเส้นใหญ่หรือไม่ ตำรวจปล่อยหนีต่อหน้าต่อตา รู้แล้วอึ้งนายจ้างเมียอดีตตำรวจใหญ่ยศพันตำรวจโทเคยออกรายการดัง พบโยงสินค้าพม่าเถื่อนพาซวยยกแผง จากการปฏิบัติการล้างบางต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทย โดยก็ได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีต่างด้าวค่ะ มาเปิดร้านขายของในตลาดเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นตลาดดังค่ะในเขตจังหวัดนนทบุรี ล่าสุดค่ะกลุ่มภาคประชาชนคนไทยนำโดยนายอานนท์กลิ่นแก้วสปปสหรือว่าพี่สิงห์ดำและนายทรงชัยเนียมหอมปพสได้มีการเดินทางไปที่ตลาดดังย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เมื่อไปสำรวจตามร้านค้าก็ต้องตกใจค่ะ เมื่อพบกับต่างด้าวชาวพม่าที่ตนเองนั้นเคยให้ตำรวจมาจับไปดำเนินคดีแล้ว แต่กลายเป็นว่ายังกลับมาขายของแย่งอาชีพคนไทยอีก โดยเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเมื่อไปถึงจุดหมายค่ะ นายทรงชัยได้มีการแฝงตัวไปเป็นลูกค้าเข้าซื้อสินค้า สิ่งที่พบค่ะก็คือแรงงานต่างด้าวสองราย ที่เคยมีการชี้เป้าให้ไปจับกุม และถูกดำเนินคดีไปแล้ว เมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเหตุนั้นก็เกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.บางบัวทองเช่นกัน เมื่อหลักฐานครบนายทรงชัยค่ะ ก็เลยมีการปลีกตัวไปทางด้านหน้าของตลาด เพื่อที่จะประสานพันตำรวจโทชนาทิพย์พานทอง รองผู้กำกับสภ.บางบัวทอง ขอกำลังเจ้าพนักงานตำรวจเข้าตรวจสอบด้านนายอานนท์ค่ะ ก็มีการเฝ้าสังเกตการพฤติกรรมของผู้ต้องสงสัยเอาไว้ และได้มีการโทรแจ้งนายทรงชัยให้ทราบว่ามีคนไทยเดินทางมาถึงที่ร้านค่ะ โดยก็มีการบอกว่าเป็นนายจ้างแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ไปถึงจุดนัดพบนายทรงชัยค่ะ จึงมีการแสดงพยานหลักฐาน แล้วก็นำทางไปยังจุดเกิดเหตุ และยังคงพบกับผู้ต้องสงสัยอยู่ในร้านเดิม แต่ว่ามีคนไทยออกหน้าว่าเป็นนายจ้าง ต่างด้าวไม่เกี่ยวข้องอะไรกับทางร้าน แต่ทางด้านของนายทรงชัยค่ะ ก็มีการสวนกลับไปว่า ป้ายังจำผมได้หรือไม่ ป้ายังมีคดีเก่าค้างกับผมอยู่ คดีเก่ายังไม่จบ อันนี้คดีใหม่เกิดขึ้นอีก ต่างด้าวก็คนเดิม ป้าดูหน้าผมให้ดีจำได้หรือยัง เมื่อคนไทยที่เป็นเจ้าของร้านดังกล่าวค่ะ เงยหน้าขึ้นมามอง ก็มีการก้มหน้าเงียบ แล้วก็มีการเดินหนีออกจากจุดเกิดเหตุทันที โดยก็มีการทิ้งแรงงานต่างด้าวเอาไว้ภายในร้าน เอาเป็นว่าเราไปชมคลิปค่ะ ที่ผู้ต้องสงสัยทำการหลบหนีไปต่อหน้าต่อตาตำรวจกันเลย
น้อง ช่วยเฉยๆก็น้องไม่สามารถทำงานหน้าร้านได้นะลูก นะแล้วน้องโดนพี่นำตำรวจจับมา มาแล้วครั้งหนึ่งน้องกลับเข้ามาเนี่ย เนี่ยหลักฐานชัดเจนนะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ว่ากันตามหลักฐานนะมาซื้อของหรือมาขายของมันมีภาพอยู่นะอ่า โอเคซื้อของหรือขายของก็ว่ากันไปนะ
ได้ครับได้
อ่า
ได้ครับได้ครับ
อ่าเป็น
ได้ครับครับครับ
อันนี้ของเราใช่ไหม
ครับผมครับ ครับครับ
အပြင်ဘာလို့ထွက်သွားကြလဲဒီမှာတရားမှမရှိပဲဒီမှာလက်ပိတ်ထားတယ်ဒီမှာနည်းနည်းပြောလို့ဒီကလစ်ထွက်လို့ထောင်ကြတာမှန်တယ်အဲ့ဒါဒီမှာဘယ်သူမှမရှိဘူးမိန်းမနဲ့အဲ့ဒီမှာသူတို့ပိတ်ထားတယ်။
อ่าฮะ
แล้วก็พี่ขอแจ้งเพิ่มครั้งนี้ด้วยนะว่าอ่าลักลอบนำเข้าสินค้าโดยไม่ผ่านด่านภาษีศุลกากร
เดี๋ยวไอ้ข้อหานี้เดี๋ยวพี่รบกวนนั่งกับร้อยเวรได้ไหมครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้าให้แต่จับให้แต่ขายเข้ามาในอาณาจักรขายของโดยอนุญาตพี่
อ่า ระวังหนีไปหลังร้านนะ
อ่า
ระวังหนีไปหลังร้านนะ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นะนะไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วไปแล้ว ไปตามตามจับได้เลยหลบหนี
ผู้หญิงผู้ชายพี่
นี่ครับ
บอกล็อกไว้ ไอ้เราก็ยืนคุยข้างหน้าเดี๋ยว
เอามาให้ได้นะครับ
ทางพี่โอมเนี่ยนะครับพี่โอมอยู่นี่ มาซื้อของแล้วก็ตลาดนี้มีพม่าครับเป็นผู้ ขายของ นะครับซึ่งพม่าคนนี้เนี่ย เคยโดนจับที่ตลาดบางบัวทองเมื่อปลายปีที่แล้ว
ต้องแจ้งข้อหาตำรวจนะครับปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยหลบหนีไม่ได้ครับ
ซึ่งเราเป็นผู้นำจับ วันนี้เรามาเจอที่ตลาดพฤกษาสาม ซึ่งอยู่ใกล้กับตลาดบางคูรัก นะครับ อยู่ไม่ไกลกันอยู่ตรงข้ามเลยตลาดนะครับแล้วก็มีร้านค้าอยู่ตรงนี้ ซึ่งมีชาวบ้านก็ร้องเรียนไปว่ามี มีต่างด้าวเนี่ยขายของในตลาดนี้ หลายเจ้ามากนะครับแล้วก็โดยเฉพาะร้านขายของชำร้านนี้นะครับนี่ข้างหลังผมนี่ นะครับร้านขายของชำร้านเนี้ย พม่าคนเดิมที่เคยโดนจับที่ ตลาดบางบัวทอง เมื่อปลายปีที่แล้วที่เราเป็นคนชี้เป้านำจับ นะครับแล้วก็ตอนนี้ มาขายอยู่ที่ ตลาดพฤกษาสาม เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เข้ามาสี่คนแล้วก็กำลัง ตามเอกสารกำลังอ่านดูเอกสารอยู่แล้วพม่าต่างด้าวเนี่ยก็ รับโทรศัพท์เดินออกทางประตูหลังไปนะครับ ตอนนี้ยัง จับตัวไม่ได้ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะจับได้ไหมนะครับพม่าที่มี เป็นคู่ผัวเมียแล้วก็มีลูกชาย นะครับ เมื่อกี้นี้ผู้หญิงเป็นผู้ขาย นะครับนี่เจ้าเนี้ย เจ้านี้คือคนที่ นะครับคนที่ มีข่าวดังๆเมื่อก่อนเนี่ยเรื่อง
ฟอร์จูเนอร์ครับฟอร์จูเนอร์
ถ้าเกิดเราจำได้นะครับถ้าเกิดพวกเราจำได้นี่ข่าวนี้เลย คือบ้านนี่ร้านค้าเนี่ยเปิดขายของจากพม่านะของเถื่อนไหม
ต้องเถื่อนครับ
ของเถื่อนว่าเนี่ยร้านเนี้ย
ต้องเถื่อนทั้งหมดเลยลักลอบนำเข้ามา
ของชำจากพม่า ที่บางบัวทองก็เช่นกันนะครับพี่น้อง ที่บางบัวทองก็เช่นกันก็คือ ก็ขายของแบบนี้เหมือนกันขายของชำแบบนี้เหมือนกันแล้วก็พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเจ้าของร้านไปก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็คุยไปคุยมาพม่าตามไปทีหลังนี่ผัวไปก่อนพาลูกไปแล้วก็เมียออกทางประตูหลังไปนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสี่คนสี่ท่าน นะครับจับตัวไม่ได้ ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะยังไม่รู้ว่าจับได้หรือเปล่านะนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นายทรงชัยค่ะจึงมีการรายงานไปยังพันตำรวจโทชนาทิพย์ผ่านทองให้ทราบความแล้วก็มีการเดินทางไปที่สภ.บางบัวทองเข้าพบกับพนักงานสอบสวนร้องกล่าวโทษเอาผิดดังนี้ค่ะผู้ต้องหาที่หนึ่งคือนางเพียงตาสงวนนามสกุลความผิดตามมาตราเก้าประกอบมาตราหนึ่งศูนย์สองของพรก.การบริหารจัดการการทำงานของบุคคลต่างด้าวพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยเป็นการก่อเหตุซ้ำครั้งที่สองในท้องที่สภ.บางบัวทองและมาตราหกสิบสี่ของพรบคนเข้าเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และผู้ต้องหาคนที่สองค่ะนางสาวซินมาเตสัญชาติเมียนมาตามมาตราแปดประกอบมาตราหนึ่งศูนย์หนึ่งของพรก.การบริหารจัดการการทำงานของบุคคลต่างด้าวพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยเป็นการก่อเหตุซ้ำครั้งที่สอง ในท้องที่สภ.บางบัวทองเช่นกัน อีกทั้งค่ะยังมีการแจ้งความเอาผิดนางเพียงตานายจ้าง และก็นางสาวซินมาเตลูกจ้างสัญชาติเมียนมาฐานร่วมกันจำหน่ายสินค้าลักลอบนำเข้าโดยไม่ผ่านด่านศุลกากร ร่วมกันมีไว้เพื่อจำหน่ายยาซึ่งลักลอบนำเข้าโดยไม่ผ่านด่านศุลกากร และละเมิดพระราชบัญญัติยา พศสองพันห้าร้อยสิบ มาตรา สิบสอง ประกอบมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาตรา เจ็ดสิบสอง ประกอบมาตรา หนึ่งหนึ่งเจ็ด และผู้ต้องหาอีกคนค่ะ ก็คือเจ้าพนักงานตำรวจสายตรวจชุดเข้าตรวจสอบจำนวนสองนายที่นายทรงชัยเนียมหอมได้มีการชี้ให้จับกุมผู้ต้องสงสัย แต่กระทำการเอื้อหรือขาดความรอบคอบในการควบคุมส่งผลให้ผู้ต้องสงสัยหลบหนีไปได้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ดโดยก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะ นายทรงชัยก็ได้มีการขอให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดคดี และพนักงานสอบสวนก็ได้มีการรับปากเบื้องต้นว่า ประมาณวันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลของคดีจะสามารถสรุป และก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาดำเนินคดีให้ได้ และยังมีข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งก็เป็นข้อมูลของฝั่งนายจ้าง โดยพบว่านายจ้างนั้นมีสามีเป็นอดีตนายตำรวจยศพันตำรวจโท ซึ่งนายทรงชัยค่ะ เคยพบหน้ามาแล้ว จากการชี้เป้าในการจับกุมการกระทำความผิดในครั้งแรก ด้านสามีแล้วก็ลูกของนายจ้างคนนี้ค่ะ เคยมีการไปออกรายการโทรทัศน์ชื่อดังรายการหนึ่งด้วย ปมลูกชายถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทำการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพทางร่างกาย เหตุที่เจ็ดตำรวจค่ะ เข้าใจผิดทำการเข้าจับกุมผิดคน ซึ่งครั้งนั้นค่ะ ก็ทำให้มีตำรวจต้องออกจากราชการด้วย แต่ครั้งนี้กลายเป็นว่าผู้เป็นพ่อก็คืออดีตตำรวจยศพันตำรวจโทจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องต่างด้าวพม่านี้หรือไม่ และจะกลายเป็นจำเลยในเรื่องของสินค้าพม่าเถื่อน และปมที่ภรรยามีการจ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเสียเองหรือไม่ต้องติดตามกันค่ะ
คุณอยู่กับดรมาริกานะคะ นี่คือดรมาริกาสกินแคร์และนี่เป็นครีมตัวแม่ของดรมาริกา และใครๆก็ใช้กัน ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมที่มีส่วนผสมของ niacinamide ที่จัดการเรื่องฝ้ากระและก็ความหมองคล้ำ และมีวิตามินอ e, ีและมีน้ำแร่ธรรมชาติจากประเทศฝรั่งเศส คือ Earth Marine Water G และก็มีสารสกัดจาก placenta protein จากรกวัว และมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ทั้งหมดนี้นะคะจึงเป็นตัวครีมที่ทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นนะคะ หายหมองหายคล้ำ แล้วก็ไม่มีรอยเหี่ยวย่น ต่อต้านอนุมูลอิสระ คือทำให้ลดความแก่นั่นเองนะคะ แล้วก็ลดวัย ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร ดูหน้าดรมาริกาไว้นะคะ และตัวนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ดรมาริกาหน้าตาดี
โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง กระปุก จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม หรือ ไลน์ แอท shopsi store อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ